สวัสดีครับ พี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับ สาระดีมีสาระนะครับที่จะ นำความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงนกเขาใหญ่ การต่อนกเขาใหญ่นะครับมาแนะนำมือใหม่เซียนใหม่นะครับที่กำลังหัดเลี้ยง เพื่อเป็นแนวทางในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับวันนี้นะครับก็จะ นำอีกหนึ่งตัวยานะครับที่ เซียนรุ่นเก่านะครับหรือเซียนโบราณนะครับท่านได้แนะนำ มานะครับซึ่ง บางท่านได้ดูคลิปแล้วนะครับ ก็รับถ่ายทอดมาอีก ครั้งหนึ่ง นะครับซึ่ง คนที่ใช้จริงก็ได้เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็ มีแต่ประวัตินะครับเล่าให้ฟังต่อๆมานะครับ ซึ่งท่านบอกว่านะครับจะ ใช้ตัวนี้ครับผมก็คือ บอระเพ็ด นะครับ ซึ่งบอระเพ็ดนี่ คือเป็นยาอยู่แล้วครับผม แต่ไม่รู้ว่าเวลาเอามาใช้กับนกเนี่ย นะครับจะเป็น ยาแบบ ช่วยนะครับ ทำให้นกนั้นนะครับมีอาการอย่างไร นะครับตามที่สอบถามนะครับท่านก็บอกว่าให้กินนี่เพื่อ ให้นกคึกว่าอย่างนั้น ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับสรรพคุณ นะครับของบอระเพ็ดนะครับ คือ บอระเพ็ดนี่ก็คือท่านก็รู้แล้วว่ามีรสชาติที่ ขมนะครับผมก็คือถ้าเป็นคนนี่ก็จะแก้ ร้อนในนะครับแก้พิษฝีดาษนะครับแล้วก็ ช่วยเจริญอาหารนะครับบำรุง ไฟธาตุต่างๆนะครับผมรักษาโรคกระเพาะ บำรุงร่างกายนะครับ ลดน้ำตาลในเลือดนะครับและเป็นยาอายุวัฒนะ นะครับแล้วก็ยังมีฤทธิ์นี่คือต้านอนุมูลอิสระ นะครับซึ่งประโยชน์ของบอระเพ็ดนี้ก็คือ เยอะจริงๆนะครับซึ่งผมอ่านมาเมื่อกี้นี่นะครับผม ถ้าเรามาเทียบนี่นะครับ ก็คือถ้าให้นกกิน นะครับไม่รู้ว่าจะได้ ผลอย่างนี้หรือเปล่านะครับตามที่อ่านมาเมื่อกี้ นะครับผมก็อาจ จะมีส่วนนะครับถ้า ได้สักหนึ่งข้อก็คืออย่างเช่น แก้ร้อนในอย่างเงี้ยครับก็ถือว่าดีอยู่นะครับผมแล้วก็ช่วย ในการเจริญอาหาร นะครับผมว่าได้เท่านี้ก็ถือว่า โอเคแล้วนะครับ ในตัวยาที่มีอยู่ใน บอระเพ็ดนะครับ แต่ท่านเซียนรุ่นเก่าท่านบอกว่าเป็นยาที่ช่วยนะครับในการ ให้นกคึกว่าอย่างนั้นนะครับผมก็จะทดลอง นะครับทดลองก็คือมีอยู่2ตัวนี่แหละครับที่ทดลองก่อนก็คือเจ้าบอขยะหนึ่ง นะครับเจ้าบอขยะหนึ่งกับ เจ้าบอขยะสองนะครับที่ท่านเห็นเมื่อกี้นี่นะครับก็คือเป็นเจ้าบอขยะสองนะครับที่ครูใส่ นะครับนกตัวนี้จิตใจดีมากนะครับ เห็น อยู่ใกล้ไม่ได้นะครับคือเห็นนกอยู่ใกล้ก็คือ จะคูใส่นะครับแล้วก็ตอนกลางคืนนี่ก็คือเป็นช่วงของเขาแล้วครับ นกตัวไหนขันขึ้นอยู่ข้างล่างนี่คือเขาจะ คูดักไว้ก่อนเลยนะครับอันนี้คือ ผมคิดว่าเป็นนกที่หัวจิตหัวใจเกินร้อยดี นะครับผม ก็ เดี๋ยวจะมาทดลองครับวันนี้ ก็จะให้นะครับแบบง่ายๆกันเลยนะครับผม เดี๋ยวไปดูวิธีให้นะครับ ก็เนี่ยครับผมคิดว่าผมจะตัดเป็นท่อนอย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะ จุ่มนะครับจุ่มเข้าไปในกระบอกน้ำของนกนะครับตรงนี้ นะครับแล้วแต่สูตรนะครับบางท่านก็อาจจะ ตัดเป็นท่อนเล็กๆแช่ลงไปเลยก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าแบบนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าเพราะว่า เวลาเราเอาออกนี่ ก็จะง่ายนะครับเอาเข้าออกนี่จะง่าย นะครับถ้าตัดเป็นท่อนเล็กๆเท่าอย่างเงี้ยครับก็คือจะ ออกยากนิดนึงนะครับ แต่ถามว่ามันจะเน่าไหมผมว่าไม่เน่านะครับนี่ นะยิ่งแช่น้ำนี่ยิ่งจะออกใบอ่ะผมว่า นะครับสำหรับบอระเพ็ด นะครับก็ แช่น้ำครับคล้ายๆตะไคร้นะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะ คิดว่าน่าจะปอกเปลือกนะครับปอกเปลือกออก นะครับสักข้างหนึ่ง นะครับอันนี้คิดเอาเองนะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับหรือท่านจะหั่นออกหมดเลยนะครับแล้วก็ แช่ลงไปนะครับตรงที่เราหั่นออกเนี่ยนะครับแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะหั่นออกประมาณ สักประมาณนี้แหละครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะขมไหมนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เทียบ ว่าใส่ขนาดนี้ปริมาณน้ำเท่านี้ นะครับมันจะขมไหมนะครับซึ่ง เราไม่ได้ ทดลองตรงนี้นะครับเราก็ต้อง เอาใส่นะครับตามเนี่ยนะครับ อย่างน้อยมันอาจจะมีส่วนมียาที่ ไปทำปฏิกิริยาอะไรสักอย่างนะครับยามันจะได้ แรงจะลดขมแต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับผม นะครับก็จะ ใส่ลงไปนี่แหละครับประมาณนี้แหละครับ เนาะ เนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่าจะขมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ นะ คือไม่ขมก็ขอให้มีตัวยาอะไรสักอย่างนะครับ หลุดออกไปในน้ำ นะครับก็ไปลองหลายๆวิธีครับพี่น้องครับอาจจะทำให้น้ำมันน้อยลง นะครับมากกว่านี้ก็ได้ นะครับอันนี้ผมอัดซะเต็มเลยนะครับ ก็ทำให้ดูนะครับซึ่ง คนที่บอกมาอีกครั้งหนึ่งก็บอกได้แค่ว่าเป็นนกคึก นะครับทำให้นกนั้นมีความคึก นะครับเล่นลมในกรงว่าอย่างนั้น นะครับถ้ามีอาการอย่างนั้นคือนกคึกอยู่แล้ว นะครับถือว่า ใช้ได้เลยนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้ครับผมก็จะ ทดลองก่อนครับทดลอง2ตัวนี่แหละนะครับเพราะว่า คิดแล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ บางสูตรผมก็ยังไม่กล้าทดลองนะเพราะว่านก ถ้าเป็นนกต่อนี่คือจะไม่กล้าทดลองครับเพราะว่าหนึ่ง กลัวมี ผลข้างเคียงนะครับทำให้นกต่อเรานั้น อาจจะ ไม่คึกก็ได้หรือว่าขนร่วงนี่ก็คือจบเลย นะครับก็ต้อง รอทดลองเนี่ยแหละครับกับ พวกนกใหม่ๆอย่างเงี้ยนะครับพวกที่กำลังขันขึ้นใหม่ๆนะครับนก3 เดือนนะครับ3 เดือน4 เดือนเนี่ยนะครับ ก็ทดลองกันไปนะครับ สำหรับเครือ บอระเพ็ดนะครับก็ อยากให้พี่น้องครับทดลองครับทดลองบางท่านก็คอมเมนต์มาแล้วนะครับว่าเป็นของดีเลยแหละครับผมใช้ได้นะครับทำให้นกคึกจริงๆนะครับก็ต้องรอการพิสูจน์นะครับจาก พี่น้องทุกท่านนะครับที่ เลี้ยงนกเขานะครับซึ่งหาไม่ยากครับบอระเพ็ด นะครับหาง่ายๆนะครับเอา ยังไงเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับเอาตัดบอระเพ็ดนี้ แช่ให้นกก่อนนะครับ คนสักหน่อยครับพี่น้อง <laughs> เผื่อตัวยาฤทธิ์ยามันจะได้ออกทั่วน้ำ นะครับ ท่านมีสูตรยังไงท่านก็ลองทำให้ดูครับผม อันนี้คือผมทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับว่า เอาบอระเพ็ดนี้ให้นกกิน นะครับบางท่านก็อาจจะมีการ ทุบนะครับก็ได้นะครับทุบเหมือนตะไคร้ครับ ถ้าตะไคร้ผมจะทุบให้นกก่อนนะครับทุบให้นกประจำเลย ครับนี่ อันนี้ไม่เน่านะครับแน่นอนละ เพราะว่าเขาอยู่กับน้ำอยู่แล้วได้นะครับสำหรับต้นบอระเพ็ด ท่านทำไปก็ชิมไปก็ได้ครับ <laughs> ว่าขมหรือยัง ครับเนี่ย ประมาณนี้นะครับผมคือ ถ้ามีสิ่งดีๆนะครับก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับเพื่อ ประโยชน์นะครับแก่ มือใหม่เซียนใหม่ทุกท่านนะครับถือว่าเป็นวิทยาทาน นะครับบางท่านก็ เห็นผมทำคลิปไปนี่ก็ปรมาจารย์หลายท่านก็แนะนำมานะครับผมจะค่อยๆทยอย หานะครับ แล้วก็มาทำให้พี่น้องได้ดูได้ทดลองกัน นะครับสิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์นะครับก็จะ นำมาทำคลิปให้พี่น้องได้ ดูกันนะครับเพื่อ จะได้ พัฒนาวงการ นกเขานะครับ ต่อไปนะครับผม ก็ช่วงนี้ก็หน้าหนาวครับนกผมไม่มีเวลาเลยครับเอาออกแดดเลยครับ ดูนกขนไม่สวยครับพี่น้อง นะครับขนจะไม่สวยขนมันจะ ครับ ไม่เงางามครับ ดูครับไม่ได้ออกแดดเป็นอาทิตย์แล้วครับนก นะครับก็ถือว่าติดภารกิจครับช่วงนี้ นะครับนี่นะครับยิ่งหน้าหนาวยิ่งควร ให้นกนะครับออกแดดทุกวันยิ่งดีนะครับขนจะได้เป็นเงางามนะครับ ส่วนนกนี่ก็คือไม่ได้ออกแดดเลยครับ คือต่างกันเลยครับนกที่ออกแดดกับนกที่ ไม่ออกแดดนะครับถึงจะเป็นนกใหม่ก็ช่าง นะครับนกที่3-4 เดือนอย่างเงี้ยครับถ้าท่านออกแดดเป็นประจำนี่ขนเขาจะสวย นะครับขนจะสวยจะเงางามนั่นเองครับก็ ฝากไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเอาละครับผม สำหรับ สาระวันนี้นะครับก็ต้อง ยกความดีความชอบให้กับเซียนรุ่นเก่าเซียนโบราณ นะครับที่ท่านได้ ถ่ายทอดความรู้นะครับมาสู่มือใหม่เซียนใหม่อย่างพวกเรานะครับได้ศึกษานะครับ ก็ต้อง ยกความดีความชอบให้ท่านนะครับผมเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ไว้ประมาณนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิป จะได้ทำคลิปดีๆที่มีสาระมาฝากพี่น้องกันอีกเช่นเคยนะครับ สำหรับผมวันนี้ สวัสดีครับ